โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ระหว่างที่ผมกำลังคิดคอนเทนต์ไม่ออกเนี่ย ผมก็ไปเจอรูปนี้มา ก็คือรูปนี้เลย ซึ่งทางเพจ Garena อาร์ โอ วี Tournament นะครับ เขาก็จัดฮีโร่ที่นักแข่งระดับนานาชาติเล่นกันนะครับ โดยแบ่งตามเปอร์เซ็นต์ที่ถูกแบนแล้วก็เปอร์เซ็นต์การชนะนะครับ ซึ่งเราจะทำคอนเทนต์เราก็ต้องเลือกไปที่ tier C อยู่แล้ว ไปกันเลยทุกคน เราไปดูกันว่าวันนี้เราจะเล่นตัวอะไรนะครับ เอาละครับก็เปิดตาแรกมากับสาย support นะครับ อย่างตัวลัมเบอร์ที่อยู่ใน tier C นะครับ ในงานแข่งระดับนานาชาติเลยนะ เราจะมากอบกู้เปอร์เซ็นต์ชนะเขาที่อยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับ ให้กลายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นได้หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าเอาจะเป็นลาดคีป <laughs> ไปเลยซีรีส์นี้เราทำจริงจัง เราจะไม่เอาคอนเทนต์ เราจะกอบกู้หน้าของฮีโร่เหล่านี้ขึ้นมาครับ เฮ้ยทำอะไรเพื่อนฉัน ทำอะไรเพื่อนฉันน้องเฟอร์ เดี๋ยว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  เออโห นี่ไง ตบกระจุย ใครบังอาจจับน้องหินเรามาอยู่ tier C ได้ นี่ไม่น่ารักเลย ก็ขอบคุณทางเพจเอ่อ Garena อาร์ วี Tournament ด้วยนะครับ ที่จัดรูปเขาทำรูปสวยมากอะนะ เอามาทำคอนเทนต์ซะเลย
ถูกโจมตี
<laughs> คิดคอนเทนต์ไม่ออก ตอนนี้ผมก็กดมาเป็น rank นะครับ ตอนนี้ยังอยู่ได้อยู่ไดปะวะ อยู่ Diamond หนึ่งใช่ อยู่ไดไดบุ้ย Diamond หนึ่งอยู่เลย เพราะว่าตั้งแต่ re-rank มาไม่ค่อยจะได้เล่นเลยนะครับ มา กลับมาเล่น นี่ตบไป เอ้า ตบเฟอร์ไปทำไมเนี่ย เดี๋ยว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  น้องหมีเฟอร์ เฮ้ยผมว่าตอนนี้มีแววว่ะ ฝั่งเขามีเวทนะ มีเวทสองตัว แล้วก็พลังแฝงนะครับ ผมก็เอามาตามเอ่อ tier list ในรูปภาพเลยนะ เป็นรู้สึกว่าเป็นล็อกคีมมั้ง เอ่อลัมเบอร์ตัวนี้รู้สึกว่าจะมาเป็นสายลด cooldown นะ เออ น่าจะใช่ น่าเป็นสายลด cooldown ทำไรนม ฝีมือผมตกไปมาก ไม่ได้เล่นนาน <laughs> ไม่ได้เล่นนานอาทิตย์หนึ่งเล่นไม่กี่ตาเองทุกคน ก็อย่าว่ากันนะ ว่าได้ เอ้ยยะ ขอเลือดแล้วกัน กดมาสองคนนะครับ กับเลนกลางนะ เลนล่างนี่เราสุ่มดวงมาเจอ หรือว่าเขาจะสุ่มดวงมาเจอเรา <laughs> ไม่รู้
ของเราถูกโจมตี
อย่าเพื่อนอย่าอย่าอย่า อะไรอะไร อุ้ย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 น่าเล่นจังเลยน่าเล่นจังเลยตบตบไปยก เฮ้ยยับมือหนึ่งคิวไปดิทุกคนสวยออกครับกลับเอ้าบาบาไปเดี๋ยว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  น้องเฟิร์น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 อย่ามาทางนี้ลูก กลับกันกลับก่อนนาคอสมานาคอสมานาคอสมาแล้วตูมาทำอะไรตรงนี้ อย่าอย่า เข้ามาดิ เข้ามาตบนะเว้ย นี่ไงเอ้าตบไม่โดน <laughs> ขาดเธอจะตบไม่โดน เขาจะพุ่งมาเกี่ยวเรา เขาจะพุ่งมาเกี่ยวเราแต่ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกเฮ้ยนี่ไงนาคอสโอ้โห ตบหลังหัก อะไรเพื่อนเรายังห่างชั้นกันเยอะโถ ถึงเราจะไม่โดนถูกหยิบมาอยู่แรงซีนะโอกาสหยิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ยังเล่นได้อยู่อ้า อ้าอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยไปยกของอุ้ย มาดิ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  เฮ้ยตบตบตบเปิดไปก่อนตบเปิดเอ้าเพื่อนใจเย็น อะไรอะไรจะทำเพื่อนฉันเหรอ ไม่มีทางหรอก กลับบ้านเถอะก่อนที่นาคอสจะมาสับเราอีกรอบนึง
ป้อมเลน Dark
มาครับมาครับเรากลับเลนต่อเรากลับเลนต่ออะไรสตวตเหรอสตวตเดี๋ยวเรารอเพื่อนเรามาเอาคลิปก่อน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อยากได้นก
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฮึชู ดักพุ่มครับดักพุ่มรอตบในพุ่ม เดินออกมาดิเออแต่ของเอสตวตนี่เขามีอ่า skill อะไรวะ กันกันไอพลังอะไรไม่พูดติดขัดจังวะ การกายภาพเออเราน่าจะ damage เขาไม่ได้ ยกเว้นเราจะ ulti เดี๋ยวนะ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 
โจมตี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยฮือ โดนมาเอาอู้เยอะอ่าชี้หายแล้วขอตกอ้าไม่เป็นไรได้อยู่ปาดปาดปืด
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
เลนล่างมีเหลืองเลนล่างมีเหลืองเฮ้ยแวนแวนแวนแปะเฮ้ยต้องไปช่วยไปช่วยก่อนไม่ทันว่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โอโอเคโอเคดีดีที่ตบออกเวลาเราเพิ่มเลือดให้เพื่อนกันครับเฮ้ยผมชอบไปที่มันไอ้ support อันนี้มากเลยเพิ่มเลือดแบบโคตรเยอะอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เคลียร์ creep ครับมันต้องเคลียร์ creep ก่อนทุกคน ไปไหนขับเข้าป้อมไปขับเข้าป้อมไปเออได้หนึ่งตัวสวย มาหลอกมาหลอกนี่เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 ใครป่าวะ มาหลอกป่า <laughs> เอากันเด้เหมือนกันละเพื่อน ก็ว่าทำไมเขามาอยู่เลนล่างบ่อยจังโอเคเขาเป็นป่า ได้ได้ได้
This is an active rock slider.
ได้อยู่แหละได้อยู่แหละมั้ง ฮึบตบมาก่อนครับ
โจมตี
รอแวนเอ้ยแวนสั่งโจมตี แวนสั่งโจมตี ทุบ ทุบอ้อมหลังตบคืนแวนจัดเพื่อนจัดการจัดการสวยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอเรารอเทียมเพิ่มเลือดเอ้ยเขาออกดูดเลือดเหรอแวนอะ ไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะเป็นพลังแฝงปะไม่รู้ดิมั่ว เราเล่นเอาคอนเทนต์อย่างเดียวเราไม่เล่นเอาฉลาด <laughs> เฮ้ยเฮ้ยวิล่าเพื่อน ใจเย็นใจเย็นผมมีผมมีเลือดครับผมมีอุ้ยคิวเลือดไม่ทันตบเข้ากำแพงยกยกยกเฮ้ยฮึบไอ้ชิไม่โดนใครเลย <laughs> กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนยายาแวนแวนเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเอ้า ทำไมไม่เพิ่มเลือดให้มันหรอกวะเพื่อนไม่นะไปโอ้ไม่ทันไม่ทันไม่เป็นไร เรา slow creep ไปก่อนเราจะเอาป้อมนะครับเราเอาป้อม
เลนกลาง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรอได้ตันเวทก่อนยางโอเคยื้อออกมา โอ้ยจะตันไปไหนวะ
ถอย
คอนเลือดหลังป้อมเด้อ เราจะกันไหวไหมกันได้หรือเปล่า โอ้
โจมตี Dark Slayer
โอ้ผมว่าไม่ได้ว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โดนขังในบ้านแน่เลยเราถอยก่อน เดี๋ยวรอแวนเคลียร์ creep เสร็จเดี๋ยวเราไปเติมกลางนะครับ ไปไหนกันหมดแวะ ขึ้นกลางแน่เลยนั่นไงนั่นไงนั่นไงไปแล้วไปแล้วกำลังไปทันไหมเนี่ยโอ้ไม่ทันว่ะ แลนมาแลนมาแลน สวยเพื่อนนั่นแหละมันต้องอย่างนั้นมันต้องย้อนตบกลับไปโอ้ โอ้ช็อกอือปาดเชี่ยโคตรแรงเลย ต่อไปมาหลอกวะเนี่ย ต่อไปเอามาหลอกมาป่าไหม เออเลน carry เราเป็นแวนนะเราก็ไม่ต้องไปยืนกับเขามากก็ได้ครับเขามีตันแวนมันดีตรงนี้แหละมันยืนคนเดียวได้อยู่แต่ว่าเราก็ต้องแวะไปช่วยเขาบ้าง ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีตังค์เพราะฝั่งเขาก็มีสตูอาร์ต เป็น carry นะ เลนกลางครับเลนกลางทุกคน
รวมตัว
เลนกลางหน่อยเอ้าตบ creep ไม่โดนอีกจะเลินละ จะเรินละเคลียร์ creep หน่อยเคลียร์ creep หน่อยเคลียร์ creep หน่อย โอ้ต้องตบเข้าป้อมว่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ไหว damage ไม่พอ มาเราได้เอ่อบ่อน้ำเคลื่อนที่เรามาแล้วเราได้เข้าออกไฟได้เฮ้ย อุ้ยอุ้ยมันต้องโคตรสวยอะช็อตเนี้ยช็อตนี้อะไรอดูอินอดูอินไปไหนเพื่อนไปไหนเดี๋ยวใครเลือดน้อยใครเลือดน้อยใครเลือดน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวตามตามโอ้โห carry carry <laughs> กูก็เดินเร็วเหลือเกินกูตามไม่ทัน อย่าเหลือใครวะนาคอสตูอาร์ตน่าจะได้กลางนะผมมี
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ulti ละ
skill ultimate
แล้วพลังแฝงอันเนี้ยลดแบบลด
ยังไม่พร้อม
cooldown ค่อนข้างจะเยอะเลยนะ ulti บ่อยมากเลยปกติไอ้ลัมเบอร์อ่ะมัน ulti มัน cooldown นานนะนี่แค่ยี่สิบวิเองถือว่าโอเคเฮ้ยเพิ่มเลือดเฮ้ยเพิ่มเลือดไม่ทันโอ้ยโดน damage อะไรวะน่ะใครเข้าไปใครเข้าไปเพื่อน เพื่อ จบจบกลับครับกลับครับได้เวลากลับครับโอเคฮิวเลือดครับ item นี้ดีมากดีมาก support อันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน เอ่อมันชื่อว่าเนี่ย Aqua Flame อันสุดท้ายนะ Rejuvenate อ่านถูกไหมเนี่ย รอเดี๋ยวเรารอเพื่อนเรามาครับเราเคลียร์ creep ไปก่อน เก็บตบไว้ดีกว่าเก็บตบไว้ช่วยดีกว่า เมื่อกี้เราเล่นกับ creep เยอะไป มากันบนก่อน แวนจ๋า แวนจ๋ามาบนหน่อยจ้า
รีบไปกันป้อมก่อน
เอ้ย
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ไอตัวนี้มันตามจองล้างจองผ่านเราจริง ลองป่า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  ยังหรอกเพื่อน ป้อมกลางนะครับป้อมกลางนะดูด้วย
ฝากดูแลป้อมด้วย ฝากดูแลป้อมด้วย
ป้อมกลางนี่แตกนี่เล่นยาก
กำลังไป
rank Diamond ช่วงนี้ก็ยังตึงอยู่นะทุกคนเพิ่ง re-rank มาไม่นาน ค่อนข้างจะตึงเปรี้ยอยู่เลยแล้วก็อันดับ rank เนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อใหม่นะ ผมก็จำไม่ได้มันเป็นอะไรนะมันเป็น คอนเนี่ยถ้าใครบอกว่า rank คอนน่ะมันจะได้แค่ประมาณหนึ่งถึงเก้าดาวมันก็จะไม่ผิดนอกนั้นจะเป็นคอนอะไรสักอย่างโอ้ช่วยไม่ทัน โอ้โหทีมเขา เฮ้ย ยกโดนว่ะแต่ทำอะไรไม่ได้ว่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตบก่อน ตบช่วย <laughs> ตบช่วยชีวิตตัวเอง อย่าไอ้เขามีโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรารับตันให้เพื่อนเออ ทันปะวะทันปะทันปะทันปะ ช่วยไม่ได้ว่ะ
ไม่อยากจะเชื่อ
โอ้ว่ะอดูอิน เฮ้ยผมเล่นอดูอินได้ปะวะ เออนี่ไงนี่ไง ปึ๊บ หิวเลือดเอามันหิวเลือดให้ตัวเองไม่ได้เหรอไอเทมเนี้ยชิบหายแล้ว <laughs> อย่าอย่าขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษ นี่ไงสตันไปก่อน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ขอโทษเพื่อน เราขอโทษ เออยกโดนตบเข้าแมงโอเค
Enemy has been defeated.
โอ้ใจหาย <laughs> เราเราเดินเราเดินเดินเพิ่มเลือดไปก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฮิวเลือดเอาฮิวเลือดให้แรดอ๋อคือได้ฮิวไปแล้วเพื่อนโดน damage อ่ะมันจะหายนะ ไม่เป็นไรครับเราฮิวให้ตัวเองได้เมื่อกี้ ลุยกันต่อลุยกันต่อ ตามจองอาจารย์อติทำไมเนี่ยไม่นะ ขอได้เปล่าไม่ได้ เดี๋ยวเรารอกันเวทก่อนหูสวยมากยกสวยมากสุดยอดครับ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ขอเดินแบบเติมเลือดนักกงนักเกียรติแถวนี้กัน
Dark Slayer ให้ที
โอเค Dark Slayer เดี๋ยวผมปิดให้นะ
Dark Slayer ให้ที
โอเคน่าจะตีกันได้นะครับ ผมยืนค้ำวันนี้ไปก่อนแล้วกัน เราเพิ่มเลือดไปครับเพิ่มเลือดไปบ่อน้ำเคลื่อนที่ของเราเริ่มทำงานละ อะไรสตวตนี่ไงตันเข้ากำแพงไปถอยถอยถอย เราต้องเอาหน้าไปรับหัวใจให้เพื่อนนะ ต้องทำหน้าที่แทงที่แท้ทูเฮ้ยยกโอ้ยกได้ตัวเดียวว่ะอุ้ยอุ้ยผมโดนอะไรวะเนี่ยโอ้โห damage โคตรแรงอะ
เรียก Dark Slayer
โดนอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวยครับได้มาหนึ่งตัวอดูอินได้นาคอสเกิดนะนาคอสเกิดระวังทุกคน โฉกไปแล้วโอ้โหครึ่งหลอดหาย เอ้ยมาหลอกป่านี่มัน <laughs> เฮ้ยหมดปะเนี่ยเอ็ดเอ็ดปะ เอ็ดดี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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับไปครับเลนกลางครับ เฮ้ยผมอยากฆ่านาคอสว่ะเปรี้ยวว่ะ
Abyssal Dragon ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
จึ๊บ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 เอารับครับเรารับ damage ให้เพื่อนก่อน เอาป้อมได้ไหมเอาป้อมได้ไหม ยิงไป
ถอย
เออแตก
ระวัง Abyssal Dragon
ไป ถอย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 ลุยลุย Abyssal Dragon
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
วับฟงวับฟ้าไปเลยครับทุกคน เอ่อไม่ต้องแทงก็ได้นะ เดี๋ยวให้เพื่อนเรา step เอาเรามายืนค้ำแถวนี้ก่อน ว่าเดี๋ยวนาคอสเขาเข้ามา
I'll grind you into dust.
นี่ไง ไม่โดนว่ะ
I am the big green giant.
เอ้ย carry ก็ไปไหนเนี่ยเพื่อนอย่าเดินล้ำหน้าเกินไป หลังโดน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 
ถอย
โอเคตันนาคอสทิ้งไปก่อนครับ
Has been defeated.
ตันเข้ากำแพงเรียบร้อยชิงกำแพงเออผมเพิ่มเลือดให้ไม่เพิ่มเลือดให้มาหลอกเพิ่มเลือดให้มาหลอกโอเคมาหลอกเลือดเลือดพร้อมเลือดพร้อมโดดเลือดพร้อมโดด
สัญญาณเน็ตปกติ
หายไปสองแล้วหายไปสองแล้ว ลุยต่อลุยต่อทุกคน
Can't stop me!
นี่ไง ปึ้งเข้าไป ไม่โดนใครครับ แต่ได้ slow อยู่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแวนครับ เพิ่มเลือดให้แวนก่อน เฮ้ย โอ้โห mage mage <laughs> เออเลือดเขาหมดแล้วอ่ะรอก่อน <laughs> รอ cooldown แป๊บนึง นี่ไง ตบ ตบ ตบช่วยมัน <laughs> ตบช่วยมัน
An ally has been defeated.
ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เดี๋ยวเอาหน้า เอาเอาหน้าไปรับหัวใจ เอาหน้าไปรับหัวใจเพื่อนกัน เฮ้ยทุกคนเลือดน้อยมาก ใจเย็น
ถอย
นาคอสเกิด นาคอสเกิด เดี๋ยวผม เอ่อ อะไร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 เนี่ยหนุ่ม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 ตบเข้าแมงก่อน โอ้ฮ่าตายว่ะ เฮ้ยแวน แวน โอ้โหแวนสับแหลก ไม่รอดครับ โอเค เรายังมี mage ตัวตึงเราอยู่ เขาได้ dark ไว้นะ แต่ว่าเราได้ carry เขามา ผมว่าเราปิดสามเลนดีกว่าวะ เอาชัวร์เอาชัวร์ เน้นชัวร์ก่อนดีกว่าทุกคน ไม่ได้ละ รอ dark เขาหมด ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ
ถอย
เอาเลยเหรอ
Flex those
เอาเลยเหรอเรา
rock pecs.
สามคนไหวเหรอวะ
ระวังด้วย
ผมว่าไปเลนมังกรดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเนี่ยหนุ่ม หนุ่มทำอะไร โอ้ยคุบสวยครับ ฮิวฮิวเลือดให้แวน เลือดแวน แวนเลือดเต็ม แวนต้องเลือดเต็ม เอ้ยเพื่อน นายก็เข้าลึกเกิน เราจะปกป้องนายอย่างไร เราเพิ่มเลือดให้ได้แค่นี้ ตบเขาเข้าไปก่อน โอ้เลือดเราก็จะหมด โอเค creep creep มันอยู่นี่ creep มันไม่ดันนะเพื่อน เราไม่ดัน creep กันมาเลย โอ้เราต้องดัน creep กันหน่อยใจเย็น ถอยก่อน เราไม่มี creep นะเมื่อกี้ creep มันอยู่เลนกลางเราไม่ได้ดันขึ้นมา เสียดาย
Someone
ไปแล้วครับ ระหว่างนี้ผมขอเติมเลือดแป๊บนึง ฉันขอเติมเลือดสักแป๊บนึงก่อน
ระวังด้วย
ข้างบนเขาไล่จริงจังวะ เขาไล่จริงจังวะโหตีไม่เข้าเลย
ถอย
โอเคโอเคโอเคกลับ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 เลือดหมดละ
เลือดเลือดของฉันเหลือน้อย
เดี๋ยวเรารอไฟล่างดีกว่าครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้ดีแล้วแต่ว่า creep ไม่ดัน รอ dark เขาหมดน่าจะเออ dark wave สุดท้ายละ
I'll grind you into dust.
อะไรเนี่ย เต็มป่า นี่ไง slow ไปก่อน อุ้ยชี้หายแล้ว ชี้หายแล้ว ชี้หายแล้ว เกมจะพลิกแล้วเก้าวิเก้าวิมี ulti เราตบออกไปก่อน ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยปล่อยนอกปล่อยนอกปล่อยนอกโอเคโอเคโอเค ไปออกไปก่อนออกไปก่อน
ของเราถูกโจมตี
ไปก่อนออกไปก่อน อุ้ยชิบหายชิบหายละ
Can't stop.
โอเค slow ไปก่อนครับ slow ไปก่อน เพิ่มเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดแวน
Has been defeated.
โอเคแวนเลือดเต็มเดี๋ยวผมต้องรอ โอเค creep หมด creep ออก creep ออก โอ้ชี้หายละแย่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 ละ
ถอย
stun ไปก่อนครับ รอครับรอเพื่อนเกิดครับสิบสี่วิว่ะ ทันปะวะ
Destroyed.
ขอ creep หมด wave หนึ่งอ่ะน่าจะได้อยู่เออตบเฟอร์ออกไปครับสิบวิได้เพื่อนได้เพื่อน ป้อมล่างก็ดันว่ะนาย นายป้อมล่างก็ดันว่ะเพื่อน
Boulder Bash.
ป้อมในของเรา
อุ้ย mana ผมจะหมดว่ะ เฮ้ย แย่แล้วออกไม่ได้ stun มาก่อน
ของเราถูกโจมตี
stun นาคอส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  บ้าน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  เออช่วยกันบ้านหน่อย
รวมตัว
<laughs> ช่วยข่อยกันบ้านหน่อย
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
แวนเพื่อนตายนะตายนะผมว่า ใครจะรอดมันนะ
Can't stop me.
ดักเกิดนะเนี่ยเราไม่มี damage นะถ้าแวนตายอะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ไปซ้อนก่อนดีกว่า
Flex those.
เอ้าโอ้โหลั่นนันตีอีกแล้วไม่เป็นไร
โจมตีบ้านศัตรูเลย
เรา
ฝากดู buff แดงศัตรู
เราต้องไปปิดครับ
Dark Slayer ยังไม่ Dark Slayer ยังไม่เกิด
เราต้องไปปิดดาร์กก่อน เฮ้ยแวนดักได้ปะวะ เฮ้ยรวมรวมรวมทุกคนรวม
รวมตัว
เฮ้ยเลนล่างเลนล่าง
ระวังพุ่มไม้ด้วยโจมตี Dark Slayer
Someone throw me a rolling.
เลนล่างเลนล่างเดี๋ยวเรารอเฮ้ยแวนเพื่อนไม่มาอีกแล้ว
เคลียร์ creep เลนมังกรที
เราไม่ค่อยมี damage นะครับถ้าแวนเราไม่มาเนี่ยอะไรวะเนี่ย ไปตีปกปากกันไหมทุกคน เอาเท่าที่ได้ เราให้มาหลอกป่าดเป็น damage หลักโอเคแวนมาละลุยครับออกกลาง รวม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  รวมรวมรวม
โจมตีป้อมศัตรูรวมตัว
รวมจ้ารวมจ้าเฮ้ยผมว่าเอาเลนล่างดีกว่าเอาชัวร์ดีกว่าทุกคน เรายืนค้ำครับเรายืนค้ำไว้ก่อน ยืนเป็น ผิวดำๆเฮ้ยยืนคล้ำไม่ใช่ละ stun ใครโดนวะ เดี๋ยว ฉันต้องปกป้องยิงบ้านได้ไหม ยิงบ้านได้ไหม อุ้ยโหเกือบโดนขังว่ะ เออมาหลอกมาหลอกเข้ากลางครับคลิปเข้าคลิปเข้าดันเลยเพื่อนสามทางจ้า ตบ ตบเขากลับมาสวย สวยคือได้คิวได้คิวเดี๋ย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 วกลับกลับกลับไปสตวตสตวตโดนสตวต stun ไปแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยสตวตผมไปตบสตวตกลับมาเรียบร้อยจ้า อะไรหนุ่มอ๋อโดนขังว่ะ นี่ไง ตบไปดิ เฮ้ยไอ้เหี้ย สองหนึ่งโอเคสวยครับ ตาแรกกับตัว tier C นะที่เขาบอกว่าอัตรานี่เราเพิ่มอัตราการชนะของ ไอ้ลัมเบอร์ขึ้นมาเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว <laughs> โคตรโม้เลยตาเดียว แย่เราก็เลื่อนเป็น Commander V แล้วหนทางสู่ Conqueror ยังอีกไกลนะครับมา เห็นไหมได้มาเหรียญได้เหรียญทองมาด้วย เอาเรื่องจังวะ เอาเรื่องจังวะลัมเบอร์ตัวนี้เนี่ย กับสกอร์โอ้โห support ไปสามสิบตัว <laughs> อยู่ทุก fight ที่เธออยู่แล้วจริงๆโอเคครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันสักนิดหนึ่งนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย